โหรีเฟกชลาภาพไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เอ้าไอ้เจ๊กับสองมันก็เหมือนกันนะเอ้ย
มึงเล่นคนเดียวแล้วเรียวมึงเล่นคนเดียวแล้วจริง
โอ้มึงฆ่าเจ๊ไม่ได้กากนะ
ๆโอ้ my god กูเหลือจะเชื่อ มี skin ไม่ได้แปลว่าเก่งว่ะจริงๆ
แต่เมื่อกี้โซว่ามันน่าจะยิงง่ายไม่ใช่เหรอวะไม่ขยับหน่อยเหรอ
ไม่
พี่เม่ เกมไอพีโง่
Is everyone's tech still working?
เอ้ย
Double check it, please.
ตากูจะบอดไอ้เหี้ยกูดูเจนตั้งแต่ต้นจนจบตากูจะบอด
เจ็ดเราอะนะ
เออมันเอาดิ
เว้ย
Need a drop. Thank
มันยิงขู่มากกว่าเว้ยมันไม่ยิงฆ่าแต่
ตากูจะบอด
โอ้
ขู่เหี้ย
มันยิงขู่
พอลิเวอร์ดิ
จะไม่ยิงให้โดนเลยไง
ให้มันกลัว
เหี้ยขู่อย่างเดียวเลยฉันไม่โดนเลย
ตาตาตา ที่นันโลกนี่มันจะพีก
ฮะ
ที่นันโลกมันเล่นออฟเนี่ย LL แกรมเนี่ย
มึงแฟดเดี๋ยวกูพีคไป เลย
Placing sentry.
ได้ อ้าว
อ้าว
ยิงรุ่นเฉยเลย
กูเอาเองเล่นเอาเองมาเหี้ย
ได้เลยเพื่อน เห็นเธอเดินมาเหล็กจัดสแกนที่อะไรวะโคตรกากเลย
ตายตรงไหนวะ
มันช็อกด้านไหนอ่ะ
ไม่บอกตำแหน่งด้วยตายแล้วไม่ทำประโยชน์อีกไอ้เหี้ย
โอ้ยช็อกด้านมันกากมากไอโอ
โอ้ไอ้เหี้ยหลังตู้เจนคุย
Spike down A. Finished.
ขอสแกนหน่อย
สวยมากนายเพื่อน
นายไปบีบีโกอีบี
อยู่สองตัวเลยมันอยู่สองตัวเลยวิ่งวิ่งวิ่ง เร็ววันนี้มาเร็ว เร็ววันนี้ มึงวิ่งไปอยู่กับชี้ไอ้เราโอ้ยมาไอ้เด
ไอ้บ้า
้
เออก็มาดิก็มาดิเออ
ไม่บอกพ่อบอกแม่
เออไอสัตว์ไอ้โคตรกระจอกไอสัตว์ไม่ได้เรื่องเลย
มาเร็วมาเร็ว
ว่าแค่นายยิงได้ด้วยว่าแค่นายยิงได้ด้วยบ้าน จะมาแบ็กไซด์ดิโอ้ย
กูจะพีคไปฆ่าไง
เฮ้ยค่ายเฮียอะไรโอ้ย
เติร์ดดาว
ไอ้คันจมูกไว้ยัง
บาอย่าหลุดตัวกันบา
Last player standing.
ไม่ขำ
ไอ้บาสไอ้
ไอ้เหี้ยบา
เหี้ย
One enemy remaining.
กูคันจมูกไอ้เหี้ย
Behind you.
เสียงความเครียดอะ
มีหายอยู่หายอยู่นะมึง
Sorry, sorry, my bad, my bad.
หายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
หายแล้ว
นายเมนตีนายเมนตีนายเมนตีอันตีเลย
แล้ว
ไอ้บาสไอ้เหี้ย ไอ้บาส
ไอ้เหี้ยมันเสียเวลาพังเครื่องไอ้เหี้ย
ทันเนี่ยปะ
เอ้าเอ้า เอ้า
เชื่อกูกูคือน้ามึงกูคือน้ามึง
บาส ตื่นมาดิเหี้ยขึ้นดักแล้ว
ไอ้